เสินหนงเทพแห่งการรักษา ยังไงแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ ผมซินแสน้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเป็นเทพแห่งการรักษานะครับ หรือว่าเป็นการแพทย์ของสมุนไพรจีนเองครับเสินหนงนะครับ หลายๆคนอาจจะออกเสียงว่าเฉินหนงนะครับ ก็อยู่ที่การ accent แล้วกันนะครับ อยู่ที่จะออกเสียงยังไงนะครับสำหรับผมขอออกเสียงว่าเสินหนงแล้วกันนะครับ เป็นหนึ่งในเทพครับที่คนจีนเนี่ยเคารพกันอย่างมากมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน3จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ในฐานะจักรพรรดิแดงนั่นเองนะครับ ผมขอพูดรวมๆอย่างนี้นะครับว่าเสินหนงเนี่ยนะครับว่าเป็นถ้าเปรียบเหมือนธาตุนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นคนธาตุทองผสมไฟ เป็นเหมือนกับพายุที่ร้อนแรงนะครับ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่นะครับ หลายๆคนนะครับถ้ารู้จักก็คงจะเคยเห็นรูปนะครับที่เหมือนกับชายชรานะครับที่นั่งอยู่บนหลังควายนั่นเองครับหน้าตาก็เป็นหน้าตาเหมือนคนแก่นะครับเป็นรูปของฤาษีตนหนึ่งนั่นเองนะครับที่เขาบอกว่ามีหัวที่แข็งมากๆเลยละครับ คราวนี้เรามาพูดถึง เสินหนงกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงตั้งแต่เด็กนะครับแล้วเขามาเป็นเทพได้ยังไงนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับเขาก็เกิดมาในช่วงยุคที่ลำบากนะครับประเทศจีนลำบากอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ด้านการรักษาโรคนะครับ ผู้คนมากมายนะครับ ยาก็ไม่พออาหารก็ไม่มีกินนะครับ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เขาเนี่ยคับแค้นใจนะครับคับแค้นใจมากๆเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับให้บ้านเมืองเขานะครับให้มณฑลของเขาครับคือมณฑลซานซีเนี่ยนะครับดีขึ้นนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ เรื่องนี้เกิดก่อนในช่วง 25-27 ปีก่อนคริสตกาลเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะว่าเรื่องที่ผมเล่าทั้งหมดตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่เขาบอกเป็นเรื่องจริงครับมีอยู่จริงนะครับ เพราะว่าเทพบางองค์บางเรื่องอาจจะเป็นนิยายปรัมปรานะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงนะครับโอเคครับเรามาเริ่มเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่าเสินหนงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเกิดมาไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ มีมารดาหรือมีคุณแม่เนี่ยนะครับ ที่เป็นเจ้าหญิงของประเทศเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ และมีพ่อเนี่ยเป็นชาวมังกรสวรรค์นะครับ ชื่อของเสินหนงนะครับจึงมีความหมายว่าพระเจ้าของชาวนานั่นเองครับตำนานของเสินหนงเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายๆกับ เทพบางองค์นะครับเขาเนี่ยสามารถพูดได้หลังจากเกิดมาเพียง3วันเท่านั้น และเริ่มที่จะเดินได้นะครับเพียงแค่ใน1สัปดาห์นะครับแล้วก็เริ่มไถนาได้ครับเมื่ออายุ3ขวบครับ ต้องบอกว่านี่แหละครับเพียงแค่3ขวบนะครับก็ มีความสามารถในด้านของเกษตรกรรมแล้วนะครับ จริงๆแล้วพอผ่านไปเรื่อยๆนะครับโตขึ้นในวัยหนุ่มนะครับโตไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะรู้ว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าชาวจีนเนี่ยมีจำนวนที่มากเกินไปในยุคนั้นครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือยารักษาโรคเนี่ยไม่เพียงพอนะครับทุกคนก็ต้อง ถูกโรคภัยนะครับไข้เจ็บต่างๆล้มตายกันจำนวนมากเลยครับเสินหนงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทน อยู่เดียวดายได้นะครับหรืออยู่อย่างดูดายได้นั่นเองครับจึงพยายามครับที่จะเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคนเหล่านั้นนะครับเพราะว่าคนเหล่านั้นนะครับต้องบอกว่าเขามีอาชีพแค่หาผลไม้หาหอย เศษหอยเศษอาหารไปวันๆนะครับ ทำยังไงดีครับแน่นอนครับว่า เสินหนงครับตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงให้มณฑลของเขาเนี่ยนะครับเป็นยุคแห่งการเกษตรกรรมครับที่อุดมไปด้วยธัญพืช และผลไม้ต่างๆนั่นเองครับเชื่อแบบนี้นะครับว่าเฉินหนงนะครับเป็นบุคคลท่านแรกเลยนะครับบุคคลคนแรกเลยนะครับที่สอนนะครับให้มนุษย์เนี่ยนะครับรู้จักการใช้อุปกรณ์ในการทำเกษตรก็พวกจอบพวกเสียมพวกขวานนะครับนี่คือคนแรกนะครับรู้สึกประดิษฐ์นะครับแล้วก็สอนให้ใช้นะครับจากนั้นเองนะครับก็เรื่องของเกษตรกรรมในเรื่องของวิธีการรักษาเมล็ดพันธุ์นะครับ โดยใช้ปัสสาวะของม้าต้มครับเป็นอันแรกเลยแปลกมากๆครับ นอกจากนั้นนะครับเขาก็เริ่มทำเกษตรโดยการขุดคลองครับ ยังสอนทุกคนขุดคลองเป็นด้วยนะครับแล้วก็ปลูกพืชต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีนะครับลูกเดือยนะครับถั่วข้าวฟ่างอะไรเป็นต้นอย่างนี้นะครับจนทำให้เนี่ยครับทั้งหมดทั้งอย่างเนี่ยนะครับผู้คนเริ่มที่ทำเกษตรกรเป็น เริ่มที่จะอยู่ได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับเสินหนงเนี่ยนะครับยังค้นพบใบชา เป็นคนแรก โดยบังเอิญนะครับจากว่าตอนที่เขาหิวน้ำนะครับเขาต้มน้ำอยู่นะฮะแล้วใบชาเนี่ยดันปลิวตกมาใส่ในที่เขากำลังกินนะครับจนมีรสชาติที่ดีครับมันแช่เอาไว้นะครับเขาก็เลยสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ทำให้เขารู้ว่านี่คือใบชาแล้วชาเนี่ยสามารถเอามาต้มหอมทำให้กลิ่นสดชื่นเติมความสุขได้นั่นเองครับแน่นอนครับว่าเรื่องเกษตรกรรมเสินหนงเนี่ยไม่เป็นที่สองรองใครนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเทคนิคการแพทย์ด้วยไม่ว่าเกษตรกรรมแล้วการแพทย์ก็เช่นกันนะครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะครับที่คิดค้นการจับชีพจรการฝังเข็ม และการใช้ยาสมุนไพรต่างๆรักษาโรคนั่นเองครับเขาเนี่ยจึงเป็นเหมือนกับถูกยกย่องนะครับให้เป็นบิดาแห่งการแพทย์ของจีนเลยก็ว่าได้ครับแล้วก็มีเรื่องเล่านะครับว่าเสินหนงเนี่ยนะครับลองทดลองทานพิษนะครับ เพื่อทานพิษดูก่อนนะครับว่าเพื่อจะหาสมุนไพรมารักษานะครับโดยใช้ตัวของตัวเองเป็นหนูทดลองนะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าดื่มชานะครับการดื่มชาของเขาเนี่ยสามารถล้างพิษแล้วแก้พิษได้ครับเขาก็ทำอย่างนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับเอาตัวเองเป็นตัวทดลองครับ จน นะครับสามารถมีสมุนไพรดีๆให้กับมณฑลของเขาได้นั่นเองครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นนะครับจากการค้นพบตัวยาต่างๆแร่ธาตุต่างๆและสัตว์มากมายนะครับที่ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมนะครับทำให้เนี่ยประวัติของเขาเนี่ยคนได้รู้จักกันนะครับ สมุนไพรกว่า 365 ชนิดที่เสินหนงค้นพบเนี่ยนะครับถูกรวบรวมเอาไว้นะครับแล้วบันทึกเอาไว้ในตำราของแพทย์ต่างๆมากมายนะครับในชื่อของสมุนไพรคลาสสิกของเสินหนงนะครับลองไปหาอ่านดูกันได้นะครับนับพันๆปีครับจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเสินหนงนะครับที่อุทิศ ความพยายามต่างๆ ให้มนุษยชาตินะครับ ก็นี่แหละครับทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับนับถือมากนะครับในฐานะราชาแห่งการแพทย์ และเทพแห่งการเกษตรนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีวัดหลายแห่งมากๆเลยนะครับ ในประเทศจีนนะครับที่ยังเคารพเขาอยู่นะครับ และก็มีรูปปั้นนะครับอยู่ในมณฑลหูเป่ยเป็นต้นด้วยนะครับ วิธีการสักการะนะครับ ชาวจีนจะสักการะด้วยธูปหอมและดอกไม้ไฟครับ โดยเฉพาะวันที่ 26 เมษายนครับ เชื่อกันว่าเป็นวันเกิดของเสินหนงนั่นเองครับ